สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาเรียนคำศัพท์ MARUGOTO ด้วยกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะเรียนโซโนโฮกะโนะโคโตบะเป็นคำศัพท์อื่นๆนะครับ เป็นการเรียนปิดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่หนังสือเล่มที่ 1 ของ MARUGOTO นะครับ เดี๋ยวนะ เราเรียน MARUGOTO กันอยู่เนาะ <laughs> こんばんはสวัสดีครับ เดี๋ยวทักทายเพื่อนก่อนนะครับ มาแล้วเด็กเรียน <laughs> こんばんはสวัสดีครับพี่ริวสวัสดีครับ โอเค เรามาเรียนคำศัพท์ MARUGOTO กันต่อนะครับ จะเป็นคำอื่นๆ ก็คือเกี่ยวกับวันเดือนปีนั่นแหละเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่ดิวเหมือนจะมีคลิปเคยสอนแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการฝึกด้วยกันเนาะ โอเค เรามาดูรายละเอียดที่เราต้องเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นคำศัพท์ที่เราต้องเรียนก็คือปฏิทิน ปฏิทิน การออกเสียงจะเป็น คาเลนดา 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 การออกเสียงจะยากนิดหนึ่งเนาะ คาเลนดา ไหนลองพูดสิ คาเลนดา โอเค ดีมากนะครับ ในปฏิทินก็จะมีปีใช่ไหมครับเพื่อนๆ ปีออกเสียงว่าเนง เนง เดือน งัตสึ งัตสึ วัน นิจิ นิจิ นะครับ ความหมายของเดือนเนี่ยก็คือเดือนมกราถึงธันวานะครับเพื่อนๆ โอเคนะ ก่อนอื่นเรามาฝึกท่องสัปดาห์ก่อนนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ โอเค มาฝึกออกเสียงที่ถูกต้องด้วยกันนะครับ พร้อมไหม โอเค ถ้าพร้อมเริ่มจากวันอาทิตย์นะครับ นิจิโยบิ นิจิโยบิ โอเค เกซึโยบิ เกซึโยบิ วันอังคารครับ คาโยบิ คาโยบิ วันพุธ ซุยโยบิ ซุยโยบิ วันพฤหัส โมคุโยบิ โมคุโยบิ วันศุกร์ คิงโยบิ คิงโยบิ วันเสาร์ โดโยบิ 土曜日โอเคนะครับ มาพี่ดิวจะพูดให้เพื่อนๆพูดตามนะครับ โอเคนะ日曜日月曜日火曜日水曜日木曜日金曜日土曜日นั่นเองนะครับ หรือจะท่องเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เก็กคาซุยมกคินโดนิชก็ได้นะครับเก็กคาซุยมกคิงโดนิชนะครับ ก็จะเป็นเก็กเกซิโยบิคะคาโยบิซุยซุยโยบิมกมกโยบิคิงคิงโยบิโดโดโยบินิชนิจิโยบินะครับ อันนี้ก็จะเป็นจันทร์ถึงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ต่อมา เรามาฝึกนับตัวเลขวันในปฏิทินนะครับ หลายๆคนยังนับตัวเลขนี้ไม่ได้เนาะก็คือบางคนเรียนกับพี่ริวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังนับไม่ได้ ดังนั้นต้องมาฝึกนับด้วยกันนะครับ ไม่งั้นเราจะพูดวันในปฏิทินไม่ถูก โอเคนะครับ เรามานับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ด้วยกัน พร้อมนะครับ วันที่ 1 ซุยตาจิซุยตาจิวันที่ 2 ฮึสึกะฮึสึกะวันที่ 3 มิกะมิกะวันที่ 4 ยกะยกะวันที่ 5 อิสึกะอิสึกะวันที่ 6 มุยกะมุยกะวันที่ 7 นาโนกะนาโนกะวันที่ 8 โยกะโยกะวันที่ 9 โคโคโนกะโคโคโนกะวันที่ 10 โทกะโอเค อันนี้จะเป็นการพูดวันที่ในสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 นะครับ โอเค มาฝึกกันอีกรอบหนึ่ง พี่ดิวจะพูดเฉพาะภาษาญี่ปุ่น ให้เพื่อนๆพูดตาม นับตั้งแต่วันที่ 1 นะ ลุยซุยตาจิฮึสึกะมิกะโยกะอิสึกะมุยกะนาโนกะโยกะโคโคโนกะโทกะ โอเค master ถึงวันที่ 10 ให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 เนี่ยยากที่สุดแล้วเนาะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งพร้อมไหมพร้อมไหม ลุย 1日 2日 3日 4日 5日 6日 7日 8日 9日 10日 โอเค ดีมากนะครับ ทีนี้ต่อวันที่ 11 11日 11日 โอเคเนาะวันที่ 12 12日 12日 13 ครับ 13日 13日 วันที่ 14 ครับ 14日 14日 15 นะ 15日 15日 16 ครับ 16日 16日 17 ครับ 17日 17日 18 นะ 18日 18日 19 ครับ 19日 19日 วันที่ 20 ครับ 20日 20日 โอเค เรามานับเลขด้วยกันใหม่ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 20 ยาวๆ ยาวๆ พี่ดิวจะพูดเสียงญี่ปุ่นให้เพื่อนๆออกเสียงตาม โอเคนะ ลุย 1日 2日 3日 4日 5日 6日 7日 8日 9日 10日 11日 12日 13日 14日 15日 16日 17日 18日 19日 20日โอเค ดีมากครับ ต่อนะ วันที่ 21 ของเดือน 21日21日วันที่ 22 22日22日วันที่ 23 ครับ 23日23日วันที่ 24 ครับ 24日24 25 25日25日วันที่ 26 26日26日วันที่ 27 27日27日28นะครับ 28日28日29 29日29日วันที่ 30 31日31日วันที่ 31 31日เอ้ย30จะเป็น30日เนาะ31 31日นะครับโทษทีครับพี่ดิวง่วงนอนนะครับ <laughs> ขอจิบชาก่อนนะครับ ฝนตกเจ็บคอมากเลยวันนี้ อร่อย โอเค มาท่องกันต่อ เราต้องฝึกนะครับ เราต้องฝึกเนาะ พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมนะครับ ลุย 1日2日3日4日5日6日7日8日9日10日11日12日13日14日15日16日17日18日19日20日โอเค ลุยกันต่อ 21日22日23日24日25日26日27日28日29日30日31日โอเค <laughs> เป็นไงบ้าง ท่องกันได้ไหม อันนี้เพื่อนๆสามารถโหลดได้ฟรีนะ เข้าไปที่ MARUGOTO แล้วก็มาฝึกด้วยตัวเองได้นะครับ อ่านตามนี้เลยมีทั้งฮิรางานะ คาตาคานะ คันจิให้นะครับ ลองฝึกท่องไปเนาะ ลองฝึกท่องไป โอเค คำศัพท์เพิ่มเติม วัน ฮิ วัน นะครับ แล้วก็จะมีเมื่อวานซืน โอโตโตย โอโตโตย เมื่อวาน คิโน คิโน วันนี้ เคียว เคียว พรุ่งนี้ อาชิตะ อาชิตะ วันมะรืนนี้ อาซัตเตะ อาซัตเตะ ทุกๆวัน ไมนิจิ ไมนิจิ โอเคนะครับ มา ต่อมา มกราคมถึงธันวาคม มานับเดือนด้วยกันนะครับ มีแค่ 12 เดือนนะครับ นับง่ายๆเนาะ <laughs> เริ่มต้นมกราคม อิจิกัสึ อิจิกัสึ กุมภาพันธ์ นิกัสึ นิกัสึ มีนาคม ซังกัสึ ซังกัสึ เมษายน ชิกัสึ ชิกัสึ พฤษภาคม โกกัสึ โกกัสึ มิถุนายน โรคุกัสึ โรคุกัสึ กรกฎาคม ชิจิกัสึ ชิจิกัสึ สิงหาคม ฮาจิกัสึ ฮาจิกัสึ กันยายน คุกัสึ คุกัสึ ตุลาคม จูกัสึ จูกัสึ พฤศจิกายน 11月 11月 ธันวาคม 12月 12月 นะครับ โอเค นี่คือ นั่นแหละครับ เดือนนั่นเองนะครับคำศัพท์เยอะมากเลย เรียนต่อ อาทิตย์หรือสัปดาห์ ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าชื่อ ชื่อนะครับ สัปดาห์ก่อน เซนชื่อ เซนชื่อ สัปดาห์นี้ คอนชื่อ คอนชื่อ สัปดาห์หน้า ไลชื่อ ไลชื่อ ทุกๆสัปดาห์ ไม่ชื่อ ไม่ชื่อ ก็คือชื่อก็คือสัปดาห์หรือรอบนะครับ ก็เซนชื่อคอนชื่อไลชื่อไม่ชื่อนะครับ ต่อมาเดือน สึกิ สึกิ นะครับ ก็มาดูเดือนที่แล้วนะครับ เซงเกสึ เซงเกสึ เดือนนี้ คงเกสึ คงเกสึ เดือนหน้า ไลเกสึ ไลเกสึ ทุกๆเดือน ไมสกิ ไมสกิ นะครับ ถ้าดูแล้วก็จะเป็น เซงเกสึ คงเกสึ ไลเกสึ ไมสกิ ใช้แบบนี้นะครับ ต่อมาปี โทชิ ปีที่แล้ว เคียวเน่ง เคียวเน่ง ปีนี้ โคโตชิ โคโตชิ ปีหน้า ไลเน่ง ไลเน่ง ทุกๆปี ไมโตชิ ไมโตชิ นะครับ โอเค สรุปสัปดาห์นะครับ อาทิตย์ก่อน อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้า ทุกๆอาทิตย์ก็จะเป็น เซนชื่อ คอนชื่อ ไลชื่อ ไมชื่อ นะครับ เดือนที่แล้ว เดือนนี้ เดือนหน้า ทุกๆเดือน เซงเกสึ คงเกสึ ไลเกสึ ไมสกิ ปี เคียวเน่ง โคโตชิ ไลเน่ง ไมโตชิ โอเค จะประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องปฏิทิน เนาะ ทีนี้ฤดูกาล คิเซสึ คิเซสึ นะครับ ซึ่งฤดูกาลญี่ปุ่นจะมีอยู่ 4 ฤดูนะครับ ก็จะมี ฮารุ นาสึ อากิ ฮุยุ นะครับ ฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็น ฮารุ ฮารุ ฤดูร้อน นาสึ นาสึ ฤดูใบไม้ร่วง อากิ อากิ ฤดูหนาว ฮุยุ ฮุยุ นะครับ ก็จะเป็น ฮารุ นาสึ อากิ ฮุยุ 4 ฤดูนั่นเองนะครับ โอ้ยังมีคำศัพท์อื่นๆอีกหรือนี่ไหนดูสิ เวลาหรือชั่วโมง時間โอ้พี่ดิวว่าเดี๋ยวเรามาฝึก เรื่องนับเวลาในสัปดาห์หน้าดีกว่านะครับเพราะว่าไม่งั้นวันนี้คำศัพท์จะเยอะเกินไปคิดว่าเพื่อนๆจะจำไม่หมดนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็ขอมาถึงฤดูกาลนะครับให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดคลิปไม่ใช่คลิปเปิดสิไปดาวน์โหลดเอกสารชุดนี้มานะครับแล้วก็เอามาฝึกด้วยตัวเองตามคลิปได้เลยนะครับ ให้ท่องตามด้วยเนาะเพราะว่าการนับตัวเลขวันเดือนปีอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเราต้องจำเนาะคือการนับเลขคือเราต้องจำต้องท่องเท่านั้นนะครับเพื่อนๆดังนั้นมาฝึกท่องด้วยกันนะครับการออกเสียงก็ออกเสียงตามพี่ริวได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่ริวสวัสดีครับ โอเควันนี้จะเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับ รายละเอียดในปฏิทินนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนนับเกี่ยวกับพวกชั่วโมงพวกนาฬิกานู่นนี่นั่นกันนะครับถ้าดูแล้วยังมีคำศัพท์เหลืออีก อยู่พอสมควรให้เราได้เรียนนะครับในช่วงท้ายบทเนาะ ถ้าเราเรียนจบเล่มนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเรียนเล่มที่1ของ MARUGOTO นะครับ ก็จะเป็นเล่มกิจกรรม เนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าเล่มไหนก็พิมพ์มาถามในไลน์กลุ่มได้นะครับเดี๋ยวพี่ดิวส่งรูปให้นะครับ โอเคยังไงก็ ฝึกคำศัพท์ด้วยกันหลังจากที่เราเข้าใจคำศัพท์ที่เราเรียนกันมาทั้งหมดนี้เราเรียนมากี่ครั้งแล้วเนี่ย <laughs> เราเรียนมา 17 ครั้งแล้วนะครับมีคลิปทั้งหมด 17 คลิปด้วยกันให้เพื่อนๆกลับไปดูนะครับทบทวนดูเนาะ เพราะว่าคำศัพท์ทั้งหมดที่ พี่ดิวสอนไปในชุดนี้นะครับจะ ถูกนำไปใช้ใน MARUGOTO เล่มแรกหมดเลยนะครับ เราจะได้เตรียมพร้อมไว้เนาะ โอเควันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่มาเรียนด้วยกันนะครับช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ พิมพ์39เพื่อเป็นการขอบคุณตัวเองที่สละเวลามาเรียนพิมพ์39เพื่อเป็นการขอบคุณผู้สอนพิมพ์39เพื่อเป็นการขอบคุณสื่อการเรียนการสอนสำหรับวันนี้พี่ดิวต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันหน้านะครับ